ณใจกลางป่าลึกที่ถูกสาปแช่งมานานนับร้อยปี ชาวบ้านเรียกขานมันว่า ป่าต้องสาปว่ากันว่าในอดีตเคยมีพิธีกรรมอันชั่วร้ายเกิดขึ้นในป่าแห่งนี้ทำให้ผืนดินกลายเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณร้ายและสิ่งเหนือธรรมชาติที่น่ากลัว ไม่มีใครกล้าเข้าไปในป่าแห่งนี้ เพราะเชื่อว่าผู้ใดที่ก้าวล่วงเข้าไป จะต้องพบกับความตายที่น่าสยดสยอง ในป่าต้องสาปมีเรื่องเล่าถึงความสยองขวัญที่เลวร้ายที่สุด มันไม่ใช่เพียงแค่ผีร้ายที่ปรากฏตัวให้เห็น แต่เป็นเสียงกรีดร้องจากครรภ์มารเล่ากันว่าลึกเข้าไปในป่ามีซากต้นไม้โบราณขนาดใหญ่ต้นหนึ่ง ที่มีรูปร่างคล้ายหญิงตั้งครรภ์และจากภายในซากต้นไม้นั้นจะมีเสียงกรีดร้องของทารกดังออกมาอย่างต่อเนื่อง เสียงนั้นแหลมแสบแก้วหูเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความทรมาน หากใครได้ยินเสียงนั้นนานเกินไป จะเริ่มเห็นภาพหลอนที่น่ากลัว และในที่สุดก็จะถูกความบ้าคลั่งครอบงำจนเสียชีวิตด้วยวิธีที่น่าสยดสยอง ไม่มีใครรู้ว่าเสียงกรีดร้องนั้นมาจากไหน บ้างก็ว่าเป็นวิญญาณของหญิงที่เสียชีวิตขณะคลอดลูกในป่า บ้างก็ว่าเป็นเสียงของปีศาจที่ถูกจองจำอยู่ในซากต้นไม้ แต่สิ่งที่ทุกคนรู้คือเสียงนั้นเป็นลางร้ายแห่งความตาย แต่ก็ยังมีกลุ่มคนที่มีความอยากรู้อยากเห็นอย่างบ้าคลั่ง และต้องการท้าทายความน่ากลัวของป่าต้องสาป พวกเขาเดินทางเข้าไปในป่าลึกจนกระทั่งมาถึงซากต้นไม้ประหลาดนั้น หนึ่งในนั้นคือ อาจารย์สาย นักไสยศาสตร์ผู้ต้องการศึกษาพลังงานลึกลับในป่าต้องสาป เมื่ออาจารย์สายและลูกศิษย์มาถึงซากต้นไม้ พวกเขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องแผ่วเบาที่ดังมาจากภายใน เสียงนั้นชวนให้ขนลุกและรู้สึกถึงความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส อาจารย์สายพยายามใช้คาถาอาคมเพื่อป้องกันตนเองและลูกศิษย์ แต่เสียงกรีดร้องกลับดังขึ้นเรื่อยๆ จนแทบกลบเสียงสวดมนต์ของเขา เมื่อพวกเขาเข้าใกล้ซากต้นไม้มากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาก็เริ่มเห็นภาพหลอนที่น่ากลัว ภาพของหญิงสาวที่ถูกทรมาน ภาพของทารกที่ตายในครรภ์และภาพของปีศาจร้ายที่หัวเราะเยาะพวกเขาด้วยความชั่วร้าย ลูกศิษย์ของอาจารย์สายเริ่มมีอาการคลื่นไส้อาเจียนและหวาดกลัวจนแทบคลั่ง อาจารย์สายเองก็เริ่มได้รับผลกระทบจากเสียงกรีดร้อง จิตใจของเขาเริ่มสับสนความสงสัยและความหวาดกลัวเริ่มกัดกร่อนสติของเขา เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังพยายามสื่อสารกับเขาจากภายในซากต้นไม้ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นอย่างควบคุมไม่ได้ อาจารย์สายตัดสินใจที่จะสัมผัสซากต้นไม้ ทันทีที่มือของเขาสัมผัสกับเปลือกไม้แห้งกรัง ภาพหลอนก็รุนแรงขึ้นจนแทบจะทนไม่ไหว เขามองเห็นภาพของพิธีกรรมอันชั่วร้ายที่เคยเกิดขึ้นในป่าแห่งนี้ ภาพของการบูชายัญมนุษย์และภาพของปีศาจที่ให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวจากครรภ์ของซากต้นไม้ จากภายในซากต้นไม้เสียงกรีดร้องดังขึ้นจนแก้วหูแทบแตก และในเสียงนั้นอาจารย์ใสได้ยินถ้อยคำที่ชั่วร้ายที่สุด ถ้อยคำที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง ความวิปริตและความปรารถนาที่จะทำลายล้างทุกสิ่ง ทันใดนั้นเองซากต้นไม้ก็เริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เปลือกไม้ปริแตกและจากภายในก็มีบางสิ่งบางอย่างคลานออกมา มันไม่ใช่ทารกอย่างที่พวกเขาคาดไว้ แต่มันคือสิ่งมีชีวิตที่น่าสยดสยองเกินกว่าจะบรรยาย รูปร่างบิดเบี้ยวผิวหนังซีดเผือดดวงตาสีดำสนิทและมีรอยยิ้มที่ชั่วร้ายมันคือผลผลิตจากครรภ์มารแห่งป่าต้องสาป สิ่งมีชีวิตนั้นพุ่งเข้าโจมตีอาจารย์ใสและลูกศิษย์อย่างรวดเร็ว พวกเขาพยายามต่อสู้แต่ก็ไม่สามารถต้านทานความน่ากลัวและพลังอำนาจของมันได้ ทีละคนพวกเขาถูกฉีกกระชากและเขมือบกินอย่างโหดเหี้ยม เสียงกรีดร้องของพวกเขาผสมปนเปไปกับเสียงกรีดร้องที่ดังออกมาจากซากต้นไม้ ในที่สุดอาจารย์ใสก็ถูกสิ่งมีชีวิตนั้นจับตัวไว้ มันจ้องมองเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความชั่วร้าย และกระซิบถ้อยคำที่วิปริตที่สุดใส่หูของเขา ก่อนที่จะฉีกร่างของอาจารย์ใสออกเป็นชิ้นๆและดูดกินวิญญาณของเขา เมื่อทุกอย่างเงียบสงบลงซากต้นไม้ก็กลับคืนสู่สภาพเดิม ราวกับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น แต่ความน่ากลัวที่แท้จริงยังคงซ่อนอยู่ในป่าต้องสาป เสียงกรีดร้องจากครรภ์มารยังคงดังแว่วมาอย่างต่อเนื่อง เป็นสัญญาณแห่งความตายและความวิปริตที่รอคอยผู้ที่กล้าก้าวล่วงเข้าไป